เคล็ดลับเพิ่มประสิทธิภาพอินเทอร์เน็ต ในโลกไซเบอร์ที่อินเทอร์เน็ตกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน อีกทั้งชั่วโมงอินเทอร์เน็ตที่สามารถหาซื้อได้ง่าย ทั้งในห้างสรรพสินค้า ร้านคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ที่ร้านสะดวกซื้อ และที่สำคัญ ราคาของชั่วโมงอินเทอร์เน็ตที่ถูกลง เป็นผลทำให้มีผู้ใช้จำนวนมากขึ้น ด้วยสาเหตุนี้ เมื่อเราเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความเร็วของการเชื่อมต่อที่ได้ในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณคนใช้งาน ซึ่งในซีดีชุดนี้ สอนการเพิ่มประสิทธิภาพการเชื่อมต่อสัญญาณ และการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการท่องเว็บด้วย proxy การเร่งความเร็วให้โมเด็มตัวโปรดของคุณ หรือการเพิ่มความเสถียรให้แก่สายโทรศัพท์ เมื่อเวลาต่ออินเทอร์เน็ตแล้วทำให้หลุดได้ยาก แม้กระทั่งการต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์โทรสำรอง ในกรณีที่เบอร์หลักไม่ติด ซึ่งกลเม็ดเคล็ดลับทั้งหลายเหล่านี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรือไม่เคยลองทำด้วยตัวเอง ด้วยวิธีง่ายๆ และอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียด หากคุณรู้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพอินเทอร์เน็ตดีๆ อย่างนี้แล้ว คุณจะพลาดได้เชียวหรือ
และเพื่อให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณเร็วขึ้น ผมก็จะขอแนะนำวิธีการง่ายๆในการตั้งค่า Proxy เพื่อเพิ่มความเร็วในการดาวน์โหลด หรือว่าอัปโหลดจากความเร็วธรรมดาให้เป็นความเร็วสูง ตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกที่ Internet Explorer หรือว่าเราจะคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ ที่อยู่ Taskbar ด้านล่าง แล้วเลือกที่ All Programs จากนั้นก็คลิกที่ Internet Explorer ก็ได้นะครับ เพื่อเปิด Microsoft Internet Explorer ขึ้นมา ในการเลือกเปิดโฮมเพจของเราแต่ละครั้งนั้นนะครับ เช่นผมเปิดเว็บไซต์ของ yahoo dot com นะครับ การเปิดครั้งแรกของเรานั้นจะทำให้แสดงผลของเว็บเพจหรือว่าโฮมเพจนี้มีความช้านะครับ ซึ่งถ้าเรากำหนดการ set proxy นะครับ เสร็จแล้วครั้งต่อไปที่เราเปิดโฮมเพจนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้อย่างรวดเร็ว โดยเราจะมากำหนดการ setup กันนะครับ ให้เราคลิกที่เมนู Tools นะครับ แล้วเลือกที่ Internet Option จากนั้นนะครับให้คลิกที่แท็บ Connection จากนั้นก็คลิกที่ Always Dial My Default Connection ซึ่งเราจะคลิกนะครับที่ My Connection หรือว่าที่เรา Set up ที่เราได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเรา คลิกที่ปุ่ม Setting นะครับ จะมีหน้าต่างของ My Connection Setting ขึ้นมา ให้เราคลิกนะครับเครื่องหมายถูกที่ Proxy Server การกำหนดแบบนี้ก็คือเราจะให้เซิร์ฟเวอร์ที่เรา Connection นั้นนะครับ ใช้ Proxy ของเขาเพื่อเราสามารถใช้ Proxy นั้นจดจำเว็บเพจที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ครั้งต่อไปเราก็สามารถเปิดได้อย่างรวดเร็ว โดยการกำหนดที่ address นะครับ ซึ่งการกำหนดนี้นะครับเราสามารถดูได้นะครับ
อีกวิธีหนึ่งนะครับในการเพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนั้น ตรงนี้นะครับสงวนไว้สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษตัวหนึ่งนะครับ สามารถเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูลได้ วิธีการนะครับให้คุณไปที่เมนู Start นะครับ จากนั้นให้คุณไปที่ตัว Run พิมพ์นะครับ ตัวคำสั่งนะครับก็คือ gpedit นะครับ dot หรือจุดนะครับ เอ็ม เอส ซี นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค คำสั่งนี้นะครับจะไปเปิดตัว Group นะครับ Policy นะครับขึ้นมา จากนั้นนะครับเลื่อนเมาส์ไปในส่วนที่เป็น Computer Configuration นะครับ คือส่วนในการปรับแต่งตัว Windows ให้คุณเลื่อนเมาส์นะครับไปในส่วนที่เป็น Admin นะครับ คลิกเครื่องหมายบวก จากนั้นนะครับ เข้าไปในส่วนที่เป็น Network นะครับ เนื่องจากว่าการเชื่อมต่อนั้นจะอยู่ในรูปของเครือข่ายนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Network คลิกที่